หวง หวงนะพี่หวง รู้หรือเปล่า สวย สวยจริงนะเจ้าไม่หวงได้ไง ปากก็แดง แก้มก็ใส จะมองตรงไหน สวยไปทุกสิ่ง หอม ขอให้พี่หอมได้หรือไม่ หวาน โอ้ยคนอะไรช่างหวานเสียจริง อุ่นหรือหนาว จะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้ง แม้เพียงนาที